สวัสดีค่ะ เปิดคลิปมาก็มารับน้องซันเดย์เลยนะ แม่ก็นั่งรอน้องประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
คะ
เขาก็เล่นกับเพื่อนนาน วันนี้ก็บอกว่าแม่พาไปซื้อลูกบอลหน่อยที่
เลย
ดี ไอ วาย แม่ก็จัดให้เลยค่ะ หลังจากนั้นแม่หมวยจะแวะมาซื้อไข่นะคะ แล้วก็มาซื้อไส้กรอกร้านประจำค่ะ ก็จะกินคนเดียวนะคะ
ค่ะ
น้องซันเดย์บอกไม่กิน สรุปก็คือแม่ไม่ได้กินเลยค่ะ มาถึงบ้านคุณย่ากำลังทำหมกหน่อไม้ใส่หมูนะคะ
ค่ะ
มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นคุณย่าก็นำมานึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะหลายหมกเลยนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นแม่หมวยก็จะมาทำคะน้าหมูนะคะ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวคะน้ามันจะเละนะคะ ตัดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะหลังจากนั้นลูกชายก็มาเตะบอลโชว์ค่ะ
หลัง
เขากำลังเห่อลูกบอลใหม่นะคะ เพราะแม่ไม่ค่อยซื้อของเล่นให้ แม่ซื้อให้ที่ไหนก็คือดีใจมากๆบังคับแม่ไปเตะด้วย
บัง
แม่ก็ไปเตะด้วยหนึ่งชั่วโมงนะคะ คือเหนื่อยมากๆเลยค่ะ ความสุขของลูกแม่จัดให้ได้เสมอค่ะ เขาก็มาขอบคุณนะคะที่ซื้อให้หนูหลังจากนั้นคุณย่าทอดไก่ไว้ให้เขาก็มากินเรียบร้อยแล้วค่ะ
หลัง
ประมาณหกน่องนะคะ อาหารเย็นวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ มีสามอย่างนะคะ
คะ
แม่หมวยไม่ชอบทานกับข้าวอย่างเดียวนะคะ คือได้กินหลากหลายอย่างประมาณนี้เลยค่ะ หมกหมูสามชั้นก็คือน่ากินมากเลยค่ะทุกคนภาพมาอีกทีป๊าป๊าก็คือเลิกงานแล้วนะคะ
ตัด
เขาค่ากับข้าวเหลือเขาก็ซื้ออะไรมาให้ลูกด้วยนะคะ ซื้อขนมซื้อน้ำมาฝากแม่ด้วย
ขนม
ขอบคุณป๊าป๊าด้วยนะคะ น่ารักตลอดเลย แทนที่จะเก็บเงินไว้ส่วนตัวนะคะ ไม่ค่ะ ซื้อกินหมดเลยค่ะ ยังไงก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ ซื้อน้ำของโปรดแม่มาให้เลยจ้า ให้ป๊าป๊าพักเหนื่อยสักครู่นะคะ แล้วเราก็มาทานข้าวกันค่ะมาเปิดดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงตัวเองมาดูว่าสีสันจะเป็นยังไงนะคะป๊าป๊ายังไม่เห็นนะ ส่วนแม่เห็นไปแล้วนะคะ สีสันก็คือป๊าป๊าบอกน่ากินจังเลย อร่อยก็ทานเยอะๆค่ะป๊าป๊า เพราะว่าคุณย่าทำเยอะนะ คุณย่าไปตำส้มตำมาเพิ่มนะคะ วันนี้คุณย่าตำส้มตำได้โดนใจแม่มากเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยทุกคนมันเผ็ดสะใจมากๆเลยนะ เดี๋ยวแม่หมวยขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ชีวิตประจำวันประจำบ้านของแม่หมวยก็จะประมาณนี้ค่ะ กินข้าวลูกชายเล่นเกมกับป๊าป๊าแล้วก็ไปนอนนะคะ
หากคะ
ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่หมวยด้วยนะคะ สวัสดีจ้า